<coughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมคือเก่าคือเดิมนะริวปืนแรงผู้ชมกันหลังจากที่ผมบ่ได้อันนั้นลงวิดีโอสองอาทิตย์นะครับผมในช่องเกือบสามแล้วก็มันเป็นจั่งซี้ผู้ชม คืออันนั้นมันมีหลายเรื่องนะที่เฮ็ดให้ผมบ่สามารถลงวิดีโอได้มันหลายอย่างนะอืมปัญหาอันนั้นนำแหละส่วนหนึ่งนะแล้วก็เออสร้างเถาะนะครับผมกูสิบ่ขอเว้าเลยกันอ่ะก็อยู่กับผมคือเก่านะครับผมกลับมาแล้วนะในเอ่อ Roblox นะครับผมมื้อนี้ก็อยู่ใน map ไอ้นี่นะครับผม Tower Battle นะผู้ชมกัผมรู้สึกว่าเกมนี่แหละอาจจะเป็นเกมแรกๆเลยเกมตั้งป้อมใน Roblox นี่ก่อนที่ที่มีพวก Tower Defense หรือว่าอะไรต่างๆนี่ที่มันมานำหลังเลยก็ดังๆนี่เพราะว่าหลักๆเลยที่ผมเข้าใจว่าเกมนี้นี่มันเป็นแบบอันนั้นเกมที่แบบอีหยังแหละผู้ชมเกมที่แบบเกมแรกๆเลยก็เพราะว่ามันสร้างนานแล้วนะครับผมแปด แปดปีได้แล้วมั้งคันคันจื่อบ่ผิดนะรู้แค่ว่ามันสร้างนานมากๆแล้วนะครับผมผมรู้จักเกมนี้ตั้งแต่มหนึ่งเลยผู้ชมยันตอนนี้มห้าเลยก็ราวๆปีสองพันสิบเจ็ดนะสี่ปีก่อนผมรู้จักเกมนี้นะคือผมเล่นทันอยู่ช่วงนั้นนะผู้ชมก็ภาพเกมมันก็จักเป็นจั่งใดล่ะผู้ชมเกมเรอๆแหละแต่ว่าหลังๆนี่เกมดีแล้วนะครับผมเกมอันนี้ก็อันนี้ก็คือ unit ทั้งเบิดของผมนะครับผมที่เล่นมานี่ก็แต่ก่อนนี่รู้สึกว่ามันสิอันนั้นนะครับผมมันสิมีแค่แพลตฟอร์มในคอมเท่านั้นที่สามารถเล่นได้แต่ก่อนนะผู้ชมแต่เดี๋ยวนี้มันพัฒนามาให้มีแบบ Mobile Edition แล้วนะครับผมให้มันทันกับยุคทันสมัยด้วยผมก็ว่าดีนะครับผมเพราะว่าหลักๆเลยเกมนี้ผมก็ชอบอยู่คันผมได้เล่นนี่บอกเลยบ่จบง่ายๆผู้ชมก็อันนี้ก็สิเป็น unit ของผมที่ผมปลดล็อกได้ก็สิมี Scout นะครับผมทุกคนเปิดมาเกมนี้ต้องมีอยู่แล้ว Scout ตัวยิงปืนแล้วก็ไอ้ตัวนี้ครับตัว Fragger มือระเบิดนะครับผมซื้อเอาหนึ่งร้อยเครดิตแล้วก็ sniper ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยเครดิตอันนี้ก็ฟาร์มนะครับผมห้าร้อยเครดิตได้มั้งคันผมจื่อบ่ผิดแต่มีประโยชน์มากนี่ Trooper Mortar Jeep แล้วก็ Barracks ไอ้นี่นี่บักพวกสองตัวนี้สำคัญคือกันผู้ชมเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคันเฮาสิลงสนามคันเอาไปสองอันนี่กูบอกเลยบ่ไหว <laughs> เพราะว่าอันอันนี้นะมันสิทำการเสกรถแต่อันนี้ทำการเสกทหารมันก็พอๆกันแหล้วผู้ชมแล้วก็ Aviator ผู้ชมเป็นเป็นนักบินแล้วก็ไอ้นี่ Mercenary แต่อันนี้ผมใส่เป็น skin เออแล้วก็มันก็เพิ่งอัปเดต skin เข้ามาด้วยนะรู้สึกว่าจั่งซั้นนี่เอ้า skin มันเสียบ่เอ้าผมบ่เห็น <laughs> อะไรวะคือร่างต้นฉบับมันน่ะผู้ชมมันสิเป็นแบบใส่ชุดสีแดงแล้วก็ใส่หมวกเบเรต แล้วก็สะพายกระเป๋าแต่อันนี้ผมใส่เป็น skin นะ Insurgent นะครับผมเป็นผู้ก่อการร้ายนะ แล้วก็ Marksman Commander อันนี้ก็มีประโยชน์ Anarchist อันนี้เป็นป้อมที่เอาไว้เฉพาะไอ้นั่นนะผู้ชมเขาเรียกหยังแหละ เป็นป้อมที่มีประโยชน์ที่สุดในการ พี วี พี แล้วก็ ดี เจ อันนี้ก็มีประโยชน์คือกันผู้ชมในโหมด ในทุกโหมดเลยแต่ผมสิขอใส่เป็นไอ้ตาม list นี่แหละกันนะครับผู้ชม คือผมเองก็บ่ค่อยเข้าใจดอกว่าเป็นหยังนะ คือเราต้องมาไอ้เนี่ย นี่ผมก็สิจัดไปตามนี้นะครับผม ก็บ่มีหยังมากนะผู้ชมแค่นี้ก็พร้อมลงสนามแหละคือที่กูไอ้นี่จั่งใดวะ ฮึจักสิเว้าหยังล่ะผู้ชมอ่ะเล่นให้เบิ่งเลยแล้วกัน นี่ ปกตินี่ Anarchist นี่มันบ่มีประโยชน์เลยนะครับผมคันเกิดเอามาใน Survival นะมันก็บ่ต่างจากป้อมธรรมดาป้อมหนึ่งนะผู้ชม คือ Anarchist นี่มันสิมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราเล่นใน พี วี พี เท่านั้นนะครับผมย้ำว่าเท่านั้น เกมเริ่มแล้ว เข้ามานี่ผู้ชม คือผมเองก็บ่ค่อยรู้ดอกนะว่าเป็นหยังคนเขาคือมักอันนั้นแท้วะ นี่ มาแล้ว Survival Mode กูบอกเลยแมตช์นี้บ่จบง่ายๆผู้ชม คือการที่เราเข้ามาเล่นนี่เราต้องเลือก map ยาวๆไว้ผู้ชม ซึ่ง map ที่ยาวในเกมที่สุดก็คือ Borderland กูก็เพิ่งรู้นะว่าเป็นหยังคนเขาคือใฝ่หากันแท้วะ Borderland นี่ ก็เพิ่งรู้นะครับผมนี่มันก็สิมีบอกนะ แต่ละด่านว่าระยะทางเท่าใด สั้นสุดเก้าสิบนะครับผมมันเป็นทางตรงเลย โอ้กูเคยเล่นอยู่เทื่อหนึ่งท้าทายมากผู้ชมมาก็รีเซ็ตไปเรื่อยๆนี่ เอา Midnight Road ก็ได้นะครับผมยาวบ่ต่างกัน แต่ว่า Borderland ยาวสุดนะครับผม Borderland หกเก้าแต่ตัวนี้หกสี่บ่ต่างกัน อ่ะ เปิดมา เปิดมานี่ปกตินี่ อ่า มันสิต้องมีคนฟาร์มเลยแต่ว่าอันนี้ ผมเอา Anarchist มาวางไว้นะครับผม อ่ะ นี่ Anarchist เป็นโตกันนะ โตกันตอนเริ่มเกมนี่ อันนี้คือ perk ที่เป็นประโยชน์ที่สุดในการแข่งขัน แต่ว่ามันสิไร้ประโยชน์ขึ้นมาทันที อ่ะคันเกิดเราเล่นใน Survival Mode มันก็เลยให้เราอัปเกรดแค่สองนะครับผม มันก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งว่า skill พวกนี้นี่คันเราเล่นคนเดียวนี่มันสิบ่มีประโยชน์เลย แป๊บเดียวเวลสี่แล้วผู้ชมสองบาท สองบาทยันเวลสี่แล้วก็ skill สุดท้ายคือ No Mercy นะครับผมเป็นไร้ปราณีนะนี่มันก็สิมีข้อมูลบอกว่าเราสิได้หยังแหน่จากมัน Bigger Clip Size มันก็สิยิงไว ยิงไวแล้วก็ยิงได้นานขึ้นกว่าเก่านะครับผม อาวุธที่มันสิใช้ก็เปลี่ยนจาก Tec ไนน์เป็น จี สามหกสี่นะ อ่า มาแล้ว เอาเป็นว่าผมบ่ขอเวบ่ขอเสียเวลาเลยกัน อ่ะ ไหนๆก็มีเงินแล้วตั้งฟาร์มเลย ฟาร์มนี่สิมีประโยชน์มากตอนหลังเกม อ่ะ เอา เอา ไอ้บ้า อะไรวะ เออ ฟาร์มนี่มีประโยชน์ที่สุดนะครับตอน late game เพราะว่ามันสิให้เงินเฮาเลยกัดเฮาสามารถเอาเงินนะไปอัปเกรดหรือว่าซื้อ unit เพิ่มเติมได้มาซอยกันนะครับผม ผมเล่นนี่สูงสุดนี่ฮอด wave ฮอด wave สี่สิบนะผู้ชมเจอกับหัวหน้า หัวหน้าโตพ่อของมันเลยชื่อว่าวอยนะครับผมเป็นอสุรกายนะ ซึ่งบักห่านี่เลือดห้าแสนผู้ชม คือการที่เฮาสิฆ่ามันได้นี่อย่างน้อยๆคิดว่าต้องใช้โตเพเซอร์บ่ก็ Railgunner นะ เฮาต้องเล่นกับคนที่แบบมี unit เหล่านั้นนะครับผมบ่ซั้นกูบอกเลยไปบ่รอดผู้ชม เฮาต้องไปกันหลายๆคนว่ะแบบคนเดียวนี่กลัวมันเกินความสามารถว่ะ อย่างน้อยๆกูต้องมี Railgunner แหละคันกูสิชนะได้แบบนั้น อ่า เนี่ย โอเคพอเริ่มมีเงินตั้งโตจักหน่อยแล้วผมก็สิเอาไปซื้อ unit ใหม่มาอันนั้น มาเสริมอาณาชิตนะครับผมเพราะว่าหลักๆเลยรู้สึกว่าเริ่มบ่ไหวแล้วนี่ อันเด้ สปีดดีมันแล่นเข้ามาแล้ว อย่างน้อยตัดเลือดมันถิ่มไปจักหน่อยก็ดีผู้ชม กูว่าจั่งใดกูก็บ่รอดผู้ชมเนี่ย บ่รอดบ่เป็นหยังผู้ชมลองใหม่โอ้โหเหี้ยแม่ง late game เกินกูนี่ แป๊บเดียวสิ wave แปดแล้ว wave แปดก็บอสแล้วผู้ชมแหมกูว่าบ่รอดคักๆกูนี่ อ่ะบ่ลองบ่รู้ผู้ชม เอาให้มันรู้ไปเลยว่าสิรอดบ่รอดนี่ อ่า เสริมเลเซอร์เพิ่มระยะนะครับผม โอเค Insurgent เฮาก็ยิงซอยนะครับผมเนี่ย ผู้ก่อการร้ายนะผู้ชม เป็น skin ของทหารรับจ้างนะ อ่า skin epic นะครับผมถือว่าราคาบ่แพงนะหกร้อยห้าสิบเครดิตเองเฮาลงแข่งแต่ละเทื่อนี่ก็ มันสิมีบอกนะครับผมคันเกิดว่า เฮาเล่นฮอด wave เท่าใดวะ wave สิบนี่ wave สิบนี่ประมาณนี้ได้ก็สิได้ยี่สิบเครดิต คันเกิดว่าไป อันนั้น wave ซาวก็สิประมาณหลายแหน่จักหน่อยนะครับผมว่าสิได้ขึ้นมาเป็นห้าสิบ โอ้มันหลายผู้ชมไปเล่นเอาเองกูอธิบายบ่ถูกเลย อ่ะผมคือผมต้องเอาคนมาเสริมอีกว่ะแค่นี้บ่พอเนี่ยกูได้ยินเสียงแล้วบอสมันมาแล้วผู้ชม ตายอย่างนี้ตายจั่งใดก็ตายกูนี่ อ่ะมีอาณาชิตตัวเดียวตอนแรกนี่คุมเกมบ่อยู่แล้วผู้ชม ต้องเฮ็ดอะไรสักอย่างแหละ ต้องอัปเกรดฟาร์มแหละนี่บอสมาแล้วเลือดร้อยแปดสิบ กูว่าบ่ไหวคักๆว่ะมีคนอยู่แค่นี้หรืออาจจะไหว บ่แน่ใจว่าอัปเกรดฟาร์มก่อนเพราะว่าฟาร์มนี่มันสิให้เงินเราหลาย ตอน late game นี่ฟาร์มนี่แหละสิมีประโยชน์ที่สุดผู้ชมอย่าลืมด้วย อ่า แต่ว่าคันเล่นกับหมู่นี่เราต้องแบ่งกัน แบ่งกันกันแบ่งกันฟาร์มนะ อ่า โอเคเอากูกดผิดพลาดเอ้าบ้าอีกแล้วผู้ชม คือเล่นในโทรศัพท์มันก็สิเออๆจั่งซี้ล่ะ ปกติกูเล่นในคอมนะผู้ชม นี่มันก็สิยิงตับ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 จั่งซี้ โอเค เงินทั้งเบิดกูลงกับฟาร์มหมด อ่า บ่เป็นหยังนะครับผู้ชม ไหนๆกูก็สิเฮ็ดฟาร์มอยู่แล้ว โอเค บอดจากไปแล้ว โอเค โอเค หลังจากนี้ก็ปล่อยให้พวกนี้ยิงไปรัวๆผู้ชม อ่า หน้าที่ของมันแหละ เรียบร้อย มา ซื้อตัวไรดีผู้ชม คอม คอมมานเดอร์นี่มันสิมีประโยชน์หลังเกมเว้ย นินจามาผู้ชม บักนินจานี่มันล่องหนนะครับผม คือเราต้องอัปเกรดทหารของเราให้มี เขาเรียกหยังแหละผู้ชม Hidden Hidden Detection นะผู้ชมนี่ เป็นพวกวิทยุติดหูนี่นะ มันสิอันนั้นซอยในการฟังสัญญาณแล้วก็ไอ้นี่นะครับผมจับสัญญาณของพวก Hidden ได้ คือพวก Hidden นี่ล่องหน สังเกตผู้ชม โตปกติสิยิงมันบ่ได้นะ เพราะว่าบ่เห็น อ่า บ่กะ บ่กะคันอันนั้นผู้ชม คันโตใดก็ตามที่มันบ่มี Hidden Detection ก็สิสามารถยิง Hidden ได้คือกันนะครับผม เพราะว่าคันเกิดว่าเราใช้ Aviator นะเป็นนักบินนะผู้ชม คือเครื่องบินมันสิบินวนแล้วก็อันนั้นชี้ตำแหน่งให้นะครับผม ให้หอที่แบบบ่มีการมองเห็นนะเฮ็ดให้สามารถจับ Hidden ได้แล้วก็ยิงได้นะครับผม นั่นแหละเป็นประโยชน์ อ่า คันสิเกิด คันเกิดว่าถามว่าป้อมใดมีประโยชน์ที่สุดในเกมก็แน่นอนพวกป้อมราคาแพงแหละผู้ชม แต่ผมเองก็บ่ค่อยมีนะ ตอนแรกผมก็กะว่าสิเก็บไว้ซื้อ Railgunner นี่แหละ เพราะว่าเห็นมันมีประโยชน์นะครับผม ฆ่าบักวอยได้ โอเค Hidden มาอีกแล้วผู้ชม กูเริ่มบ่ไหวแล้ว เดี๋ยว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 อ่ะ บ้าชิบหายเลยมันสิเอาบักบอดให้ลงผู้ชม อ่ะ ตั้ง Hidden อีก เฮ้ย Hidden ก็เหี้ยแหละ ก่อการร้าย ตาลิบัน เห็นบ่ เออ นี่ แล้วก็ นี่ผู้ชมเห็นบ่ ไปแล้ว นี่ บักอันนี้ก็เป็นปัญหาคือกันนะครับผม บักมิสเตอรี่นี่คือ คันเราฆ่ามันแล้วมันสิบ่ตายทันที คันเราฆ่ามันแล้วมันสิกลายเป็นตัวอื่นเห็นบ่ คันเกิดว่ามันกลายเป็นบอสนี่จั่งใดก็เหี้ยผู้ชม เพราะว่าบอสนี่ตายยากโคตรๆอ่า ผมสิสแปมรถทีหลังเลยกัน ยังบ่มีประโยชน์นะ ในเวลานี้ โอเค ฟาร์มก็ค่อยๆแจกเงิน แล้วก็ตอนนี้ผมมีเงิน support อยู่หลักพันนะครับผม อ่า ผมต้องใช้เงินหลักพันนี่ให้เกิดประโยชน์นะ มาตั้งทหาร อ่ะ อัปเกรดไป ต้องควบคู่ไปกับจำนวนด้วยนะครับ คุณภาพนี่เพราะว่าหลักๆเลย เราสิต้องจับ Hidden นะครับผม wave สิบเจ็ดบอสสองก็สิมา เงินบ่พอ บักหมอผี บักเหี้ยนี่ก็เป็นปัญหาคือกันนะครับหมอผีนี่ Necromancer มันสิทำการเสกบักห่านี่ผู้ชม มันบ่แม่นโต normal นะมันเป็นแบบอันนั้น มันเป็นดวงวิญญาณที่ถูกอัญเชิญขึ้นมานะผู้ชม เลือดเจ็ดโอ้โหถือว่าเป็นปัญหามากเลย คันเกิดว่าแรกๆนะเฮาสิมองมันเป็นปัญหาเพราะว่าเฮาต้องมายิงบักห่านี่ก่อนที่ก่อนที่สิเข้าถึงโตพ่อมันได้นี่บ่ธรรมดาผู้ชม อ่า โอเค พอได้เงินมาแล้วก็ ผมก็ต้องเสริมกำลังทหารก่อนว่าผู้ชม ผมเฮ็ดหยังหลายบ่ได้ตอนนี้ โอเค คงต้องเสริมกำลังทหารอีหลีผู้ชมเพราะว่าซอมบี้มันก็เริ่มมาหลายแล้ว อ่ะ เสริมไปเสริมไป โคตรลงทุนเลยผู้ชมเบิ่งโอ้โห คันเกิดมันแตกแปรๆมาเป็นบอสนี่กูบอกเลยจั่งใดก็ซวยผู้ชม ช่วงช่วงต้นเกมนี่บักเลือดหลักร้อยนี่ถือว่าเป็นปัญหาที่สุดนะครับผมเพราะว่า มันแบบบ่ค่อยมีหยังหยุดมันได้ไงเนี่ย ผูกกว่าสิตาย ธรรมดาเนาะ เนี่ย เดี๋ยว หาจังหวะตั้ง commander ก่อน เพราะว่า commander นี่หลักๆเลยผู้ชม อ่า อ่า ตั้งหม้องใดดีล่ะ ตั้งหม้องนี้ละกันครอบคลุมดี commander นี่ท่านสิช่วยให้ทหารของเรานี่ active ขึ้นนะครับผมนี่ พออัปเกรดมานี่ ตอนแรกนี่คันเราบ่อัปเกรดนี่ผู้ชมเวลหนึ่งนี่มันก็สิเพิ่มแค่ระยะการยิงของทหารเรานะ แล้วก็ skill ที่สองของท่านนี่ท่านสิสามารถเฮ็ดให้ทหารของเรานี่ยิงไวขึ้นได้แล้วก็นี่ skill ที่สามท่านสิสามารถยิงซอยแล้วก็เฮ็ดให้ทหารเราดีดได้นะครับผมนี่เฉพาะแต่ว่าเฉพาะไอ้ป้อมที่อยู่รอบกายท่านเท่านั้นนะครับผมบ่ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างหรือว่าทหาร ท่านสิสามารถเฮ็ดให้มัน active ได้อ่า อันนี้ก็คือเป็นแค่รองจากเราเท่านั้นนะครับตัว commander นี่เป็นเพียงผู้บัญชาการรองจากเรานี่ ผู้บัญชาการใหญ่ก็คือเรานี่เองนี่ครับนี่ เราสิสามารถสั่ง commander ได้แล้วก็วางยุทธศาสตร์จัดการทหารได้จั่งซี้ เห็นบ่ เนี่ยจบงานท่านก็เก็บปืนนี่ ต้องวางทหารเพิ่มแล้วผู้ชมกูบ่ไหวแล้วกูว่าบ่ไหวคักๆจั่งใดก็บ่ไหวนี่นะ แล้วผมก็ต้องอัปเกรดทหารด้วยเน้นจำนวนบ่พอบ่ผู้ชม นะนอกนั้นผมสิสแปมรถรัวๆ ต้องอัปเกรดฟาร์มด้วยวะเพราะว่าหลังๆนี่ผมต้องใช้งบประมาณมหาศาลในการจัดการนะครับผม นี่ บักโตปัญหามาแล้วบอสนี่อนาชิตยิงบ่ถึงแล้วนี่ จังไรล่ะ ต้องหาจังหวะอัปเกรดฟาร์มก่อนผู้ชมอ่ะ ให้ท่านสั่งยิง เห็นบ่ผู้ชมพอท่านยิงปืนขึ้นฟ้านี่ทหารเราก็สิดีดตามเลยเห็นบ่ ยิงรัวแป๊บแป๊บเลยจาก เอ เค ปาน เอ็ม จี แล้วนี่ skin นี่นะครับผมปืนใหม่มันนี่ปืนที่สองนี่ผมบ่รู้มันปืนหยังนะน่าจะเป็นแบบปืนตระกูล เอส เค แหละ แต่ว่าปืนที่สามสุดท้ายนี่ก็ใส่คือกันเบิดทุก skin นะครับผมสำหรับทหารรับจ้างนะ เอ็ม สองสี่เก้า ซ้อนนั่นเองนะครับผมสุดยอดปืนกลของอเมริกา <laughs> นี่โอ้ยเหี้ยแม่งมันสแปมบอทรัวๆเลยผู้ชม กลัวบ่ไหวเขาว่าอะบักพันหกตายแล้ว ก็ก็ค่อยโอเคคันบักพันหกตายเพราะว่าบักเหี้ยน่ะปัญหามากเลยผู้ชมมันเป็นบอทด้วยแหละบอทใหญ่ อ่ะต้องยิงไปเรื่อยๆ ตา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 โว้ยเหี้ย เสียงนี่เสียงนี่ปานหมักปอบแป๊บแบบผู้ชม อืม โอเค เริ่มเว็บใหม่ เรียบร้อยผู้ชมเงินสนับสนุนมากกัดรอช้าอยู่ใหญ่เฮากัด อันดับแรกเพิ่มทหาร อ่า ยังบ่จำเป็น คันบ่จำเป็นใหญ่ท่านสั่งยิงนะครับผมเพราะว่า skill ของท่านมี cooldown นะ ทุกการกระทำของท่าน commander นี่สำคัญที่สุดนะครับผม อืม โอเคผมถาอัปเกรดตัวนี้ก่อนเพราะว่าหลักๆเลย ผมสิต้องอัปเกรดอีก คันเกิด hidden boss มานี่จังใดทุกโตก็ต้องมองเห็นนะครับผมคันมองบ่เห็นอีกจังใดก็ตาย แต่ โคตรหนวกหูเลยผู้ชม อ่า ผมต้องสแปมทหารรับจ้างรัวๆว่ะอ่ะให้ท่านสั่งเลย ดีดนั่นละได้การ นี่เห็นบ่ หลังจากท่านยิงปืนขึ้นฟ้านี่ป้อมที่อยู่รอบกายท่านสิดีดเลย โอเค อัปเกรดแล้วนี่ผู้ชมจากแรกๆนะพอมาล่างสามนี่ เราสิเห็นได้ว่าอาวุธของมันก็เปลี่ยนด้วยคันเป็นร่างทหารรับจ้างธรรมดาสิเป็น เอ เค หนึ่งสอง นะครับผมแต่ผมมองเบิ่งดีๆอาจจะเป็นพวกปืนตระกูล เอส เค ก็ได้นะครับอันนี้บ่น่าแม่นกาลิว นี่ มาอีกแล้วบักโตปัญหานี่ลาวาผู้ชมตอนมันตายมันสิแข็งนะครับผมแข็งกลายเป็นหินแล้วก็ต้องเสียเวลามานั่งยิงมันอีก โคตรบ้าเลย อ่ะให้ท่านสั่งดีดได้เลย โอเค อัพไปอัพไปอย่าได้อยู่ มันสิ increase damage ด้วยนะครับผมหลังๆนี่ ถือว่าดีนะครับผมมา ยิงตบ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 เลยนี่ เสียงเริ่มดังแล้วผู้ชมโอ้บ่ไหวแล้ว ผมต้องหาทำเลดีๆว่ะก่อนที่สิสแปมรถแต่อันดับแรกเลยผมต้องอ่าอัปเกรดองครักษ์ก่อน อ่า ให้พวกนี้ปกป้อง commander นะครับผม แล้วก็ให้ commander สั่งการอีกทีนี่ โตปัญหาใหญ่มาแล้วผู้ชมบัก hidden boss คือบักนี่นี่คันไผบ่เห็นมันนี่ก็แล้วส่ำนั้นผู้ชมคันป้อมของเราบ่เห็นนี่ เราต้องเบิ่งซะก่อนว่าทหารทุกนายได้รับอาวุธครบแล้ว โอเค บ่แม่นทหารดิ ก่อการร้าย เออ ผู้ก่อการร้ายทุกนาย มา แล้วก็ผม ผมต้องแบ่งส่วนให้ได้วะ เดี๋ยว อืม ผมเหลืออีกสิบป้อมวะนี่ จำนวนนะผู้ชม เราสิสามารถวางได้ยี่สิบห้าป้อมต่อคน คันเกิดเราเล่นผู้เดียว อืม คันซั้นวางนี่เลยแล้วกัน อ่ะ วางทหารรับจ้างให้ได้สิบแปดตัว และนอกนั้นผมสิสแปมรถ โอเค ได้เรื่อง เอ้า อะไรวะ อ่ะ บางทีมันก็เกิดข้อผิดพลาดได้บ่อยนะผู้ชม อย่าไปสน ตึบตึบตึบ ตึบตึบ กูว่าจั่งใดกูก็บ่รอดผู้ชม เพราะว่าเบิ่งจากจำนวนศัตรูแล้วนี่ มันมีโตสตันมาด้วยโต toxic นะครับผม คันเกิดโตนี่ระเบิดใส่หน้าป้อมของเรานี่ มันสิสตันนานเลยอะ ให้ท่านสั่งดีดได้เลย Commander นี่ถือว่ามีความสำคัญที่สุดนะครับผม อ่า ผมควรสิสแปมรถดีบ่วะ อ่ะ สแปมก็สแปม แป๊บนึง อ่า หาทำเล นี่ สแปมรถได้เจ็ดป้อมนะครับผม ถือว่าดีนะ เพราะว่าปกตินี่รถแค่เจ็ดคันมันก็พาเราไปได้ไกลแล้ว อ่า นี่ผู้ชม นี่คันเราวางสถานีรถแล้วนี่มันก็สิมีรถจีปออกมาแล้วก็ผม ซึ่งจีปของเรานี่ก็สิมีเลือดอยู่ตามกำหนดนั่นแหละ ต่ำสุดก็ยี่สิบห้านะครับร่างแรกนี่ อันนี้ก็คือ Insurgent นะครับผมที่อัพเต็มแล้ว Mercenary ในร่างของก่อการร้ายนะครับผม Hidden Boss กูว่าจั่งใด โอ้ ตายเรียบร้อยตอนนั้น บักไลนิ่งวะ โตสายฟ้าแลนโคตรไวเลยผู้ชม อ่า ไวสำ วำ โอ้ไวสำใดก็ตาย โคตรโหดว่ะ กระสุน เอ็ม สองสี่เก้า มันช่างดีจริงๆ จาก เอ็ม สองสี่เก้า คัน Commander สั่งดีสิกลายเป็น เอ็ม จี สี่สิบสอง ทันที เออ โคตรรัวเลย คือในกรณีที่เราบ่มี Commander เราสามารถใช้ Mercenary ได้นะครับผม มันเหมือนกันนะ แต่ว่า Mercenary นี่มันสิเฮ็ด damage ได้แบบต่ำกว่าแล้วก็ช้ากว่านะครับผม แต่มันก็เหมือนเหมือนกับ Commander แหละ บ่ บ่แม่น Commander Commando บักบ้า บักถือ Gatling นะผู้ชม อ่า ในกรณีที่เราบ่มี Commando เราก็สามารถใช้ อ่า Mercenary ได้ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผม เออ อัปเกรดไป โอ้โห เริ่มมาบ่อยู่แล้วว่ะผู้ชม หลังๆนี่ผมเริ่มต้องการเงินแล้ว ฟาร์มนี่ผมคิดว่าฮอดเวลสี่ก็น่าจะพอแล้ว เพราะว่าหลักๆเลย อัปเกรดไปก็ส่ำนั้นผู้ชมเสียเงินถิ่มซื่อๆ อาจจะได้ผลตอบแทนกลับมาหลายก็จริง แต่ผมคิดว่าลงทุนไปมันก็คงบ่คุ้มว่ะ โอเค เหลือจากป้อมที่ยังบ่อัปเกรดผมสิรีบอัพเลย โอ้โห เสียงปืนกลเบานี่แสบหูมากผู้ชมให้ฟัง ดังบ่ดังส่ำใดบ่จักลงมานี่จนอื้อ โอ้โห โคตรดังเลย อ่า เหลือก่อการร้ายบ่จักนายเองที่ยังบ่ได้รับอาวุธขั้นสูง ต้องรีบแจกจ่าย อ่า โอเค เหลืออีกนายเดียวเท่านั้นผู้ชม แล้วก็ผมก็ต้องอัปเกรดอนาชิตอีก อนาชิตนี่ยังเป็นเทคไนอยู่เลย โอเค อัปเกรดอนาชิตก่อนก็ได้นี่ No Mercy หล่อเท่ขึ้นมาทันทีผู้ชม สวมหน้ากาก แล้วก็หมวกแก๊ปกลับด้านด้วย โอ้โห อย่างหล่อเลย แล้วก็ อ่ะ เหลือก่อการร้ายนายนี่ที่ยังบ่ได้รับอาวุธขั้นสูงก็อัปเกรดให้เขาไปผู้ชม อย่าได้รีรอแล้วก็ผมสิมาสแปมรถต่อเลยคันเกิดเงินเหลือ โอเค ได้การ สแปมรถ เรียบร้อย วางกันแบบถี่ๆ อีกสองป้อม คือพอหลังๆนี่คันฟาร์มเริ่มเบิดประโยชน์ผมก็สิวางรถต่อนะครับผม เพราะว่าหลังๆนี่เราต้องใส่รถ อัปเกรดจากรถจี๊ปธรรมดากลายเป็นรถถังนะผู้ชม ให้มาต่อสู้ โอเค ป้อมสุดท้ายละ หาทำเล อืม เอาหม้องนี้ละ โอเค แล้วก็เราก็ค่อยๆอัปเกรดไป อาจจะเหนื่อยๆจักหน่อยนะครับผู้ชม ก็เรื่องธรรมดานะ อ่ะ จังหวะนี้ก็ให้ท่านคอมมานเดอร์ แล้วก็นี่ ให้คอมมานเดอร์ท่านสั่งสไตรเกอร์มาซอยนะครับผม สไตรเกอร์แรกๆมีประโยชน์มาก เพราะว่าเลือดมันหลายนะครับ หลายกว่าจีบอีก อ่ะ อัปเกรดไป อัปเกรดไป ขั้นสุดท้ายเป็นรถถังค่อยอัปเกรด ตอนนี้อัพเป็นรถติดปืนก่อน เรียบร้อยเงี้ยผู้ชม โอเค เงินเหลือๆ อัพไป พอคันเฮาอัพเป็นรถติดปืนหรือว่ารถถังปุ๊บนี่ พอเฮาได้อัพไปปุ๊บนี่มันก็สิออกมาเลยนะครับผม โอเค รถพวกนี้ก็สิไปซนนะครับผม อ่า ไปซนพวกซอมบี้ แล้วก็ยิงซอยได้ระดับหนึ่งนะครับผม ถือว่าเป็นเรื่องดีนะผมว่า คุ้มค่าด้วย อ่ะ อัปเกรดไป ผมต้องเบิ่งซะก่อนว่าผมอัปเกรดครบยัง โอ้โห มาอยู่ฝั่งนี้แม่งแสบหูมากผู้ชม โอเค ผมต้องเลือกเลยวะ เลือกทำเลดีๆ แล้วก็ขบวนรถนี่ต้องออกมาเพอร์เฟกต์ด้วย อ่า เอาเป็นป้อมนี่แล้วกัน นี่ ได้รถถังมาแล้วคันหนึ่งผู้ชมนี่ รถถังกับสูงสุดกับเลือดแปดร้อยนะ นี่ เดี๋ยว ถาเงินมาที่เหลือกัน ผมสิสแปมรถถังรัวๆเลยนี่ บักโตปัญหามาแล้วผู้ชม บอดสามคือคันมันถึกอย่างเดียวบ่แม่นหยังดอกแต่อันนี้มันแลนผู้ชมมันแลน แลนแล้วบ่แม่นซ่าๆด้วยแลนอย่างไวเลย บางทียิงนำฮอดบ่ทันแหม ไวโพด นั่นแหละ นี่ผู้ชมรถติดปืนก็ยิงซอยนะรถถังก็ยิงนะ หลังๆนี่มันสิบ่ยากแล้วนะครับผมแต่มัน มันสิยากแต่ช่วงต้นเกมนะผู้ชมพอเลทเกมปุ๊บนี่มีเงินปุ๊บมีกองทัพแน่นี่ กูบอกเลยสบาย โอ้โหมันยิงอัดหน้าถ้ำจังซี่เลยอย่างโหดเลย อ่า อืม โอเคผู้ชมเขาต้องอัปเกรดเพิ่มแล้ววะ เฉยๆบ่ได้แล้วเงี้ย มันนี่เออกูรู้ว่ามึงต้องการเงินเย็บแหมม โอเคออกมาเลย เดี๋ยว โอเคต่อไปป้อมนั่นก็ได้ ถ้าอัปเกรดผู้ชม เจ็ดพันเก้า ถือว่าแรกๆนี่ช่วงแรกๆนี่ถือว่าเก็บยากอยู่นะเงินนี่ แต่พอหลังๆมีบอโตโหดในยิงปุ๊บนี่มันก็ได้หลายอยู่ บ่ซีเรียสนะครับผม จบนี่กูได้ร้อยหนึ่งกูสบายแล้วเงี้ย มามาไกลฮอดมาไกลเกินเวฟสามสิบนี่บอกเลยได้ได้ร้อยหนึ่งนะผู้ชม สบาย เรื่องแค่นี้ อ่า รถถังมารัวๆเลยจังหวะนี้ เริ่มมีเงินตั้งโตแล้ว ไหนสถานีใดยังเป็นรถจีบอยู่ผมสิไปอัปเกรดนี่ ยังสถานีนี่ โอเค ครบไปแล้วรถถังนี่ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มันติดกันแบบเนี้ยโอ้โหบ่ perfect เลยความ perfect ต้องเป็นอันดับหนึ่งผู้ชม เอาเอาบ่แม่นฟาร์ม กูร้อนแล้วผู้ชมกูเริ่มร้อนแล้ว ฝ่าวหลายกูล้นหลายเนี่ย นี่แหละอาการของคนล้นหลายผู้ชม โอเคมาแล้ว แค่นี้ก็น่าจะครบแล้วนะครับผมเพราะว่าผมบ่เห็นป้อมใดที่ บ่มีแหละรถถังนี่ ก่อการร้ายของเราทุกนายก็ได้รับอาวุธสมบูรณ์ทุกคนแล้วนะครับผม ก็ถือว่าจังซี่นะครับผมอ่า นี่ก็ถือว่าเป็นขั้นสุดแล้วนะครับผมสำหรับการตั้งป้อมของผมนะอันนี้ก็สิเป็นเชิงยุทธศาสตร์ของผมนะครับแป๊บเดียวฮอดเวฟสามสี่แล้ว อ่ะ อ่าสเกลผู้ชมอันนี้คือเป็นเกมพาดนะเราสามารถ อ่ะ ใส่เล่นกับคนอื่นได้นะครับผมห้าสิบ Robux นะเราสามารถปรับตัวให้ใหญ่ให้น้อยก็ได้นะครับผมโคตรดีเลย นี่เราก็สิได้เห็นมุมมองแบบนี่ มุมมองของพวกซอมบี้มุมมองของทหารที่แลนออกมานะครับผมเอาชิบหายแล้วกูลืมเบิ่งบอด โอเคถึงรถถังตามตายไป กูว่าจังใดกูก็บ่รอดผู้ชมมันสแปมบอดสามรัวๆเลย โอ้ บ่เป็นหยังนะครับ กูบ่เสียดายนะ แพ้เป็นแพ้นะ ยอมรับความจริงได้นะครับ การแพ้ก็แค่ยอมรับความจริง มันบ่มีหยังน่าเสียดายเลย ก็แค่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับผม มื้อนี้ผมผิดพลาด แต่ว่ามื้อหลังผมอาจจะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้เงี้ย โอ้โห ปัญหาคือมันถึกบ่ส่ำใดผู้ชม แต่มันแล่นเร็วนี่แหละ เบิ่ง มันสี่คูณร้อยเลย อ่า แพ้ผู้ชม อยู่รอดมาได้จนเวฟสามห้าก็ถือว่าดีแล้ว เฮ็ดดีที่สุดแล้วนะครับผม อ่า ถ้าไปล็อบบี้เดี๋ยวกูจบคลิปเลย อ่า นี่ผู้ชมผมใช้เวลาไปทั้งเบิดซาวนาทีนะครับ ซาวจุดเท่าไหร่วะ ซาวจุดเจ็ดแปด ก็ถือว่าได้การนะครับผม แต่ว่าปกตินี่คันผมสิเล่นจบได้นี่ต้องใช้สามสิบสามนาทีขึ้น โอ้โห แบบนานมากๆเลยผู้ชมกว่าสิตีบักวอยตาย แต่ว่าแค่นี้กูก็ไปบ่รอดแล้วอะ ผู้ชมก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ อ่า ได้ร้อยหนึ่งนี่ถือว่าคุ้มแล้ว ก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม คันคุณผู้ชมอยากลองเล่นก็สามารถไปเล่นได้นะครับผม เกม เกมนี้ผมว่าเป็นเกมตั้งป้อมแรกๆเลยล่ะของ Roblox ก็บายผู้ชม